สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่าเรากำลังจะต่อหลังบ้านก็คือแบบบ้านนะครับ ที่แบบบ้านของผมเองเนาะก็จากการต่อหน้าบ้านแล้วนะครับ ก็มาต่อหลังบ้าน สภาพหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นเหมือน ตามภาพครับที่ทุกคนนั้นได้ดูเนาะ นะว่า เราจะมีการทำการต่อยังไงทำยังไงนะครับ อันนี้เป็น ภาพตอนที่เรายังทำไม่เสร็จเนาะเรากำลังเริ่มที่จะทำนะครับ ก็มีการขุด ตอหม้อขุด footing นะครับทำ footing วางเหล็กง่าย ๆนะครับ ถามว่าจะง่ายขนาดไหนจะทำยังไงนะครับอ่ะเรามาดูกันเนาะผมได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ แล้วก็มาบรรยายให้ทุกคนนั้นได้ฟังกันนะครับผมอ่ะ อันดับแรกนะครับก็มีการตีผังนะครับ ตีผังจับระดับน้ำนะครับ ก็ทำเหมือนบ้านเลยนะครับ ก็ใช้เหล็กนะครับ เหล็ก 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วนะครับ ที่เราจะใช้ทำระเบียงนะครับ ก็เอามาทำการตีผังนะครับ หาระดับนะครับโผเซียงนะครับ ก็ช่างเซียง ก็คือโผเซียงเนาะช่างเด่นนะครับโผเด่นเนาะผมจะเรียกเป็นว่าโผเด่นโผเซียงนะครับโผแก๊สแล้วก็ พี่บอยนะครับ ก็มีตอนนี้นะครับช่างเรามี 4 คนนะครับที่ จะมา ต่อเติมหลังบ้านให้ทุกคนแล้วก็ FC นั้น ได้เห็นนะครับว่าการต่อเติมหลังบ้านนะครับ การใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับ แบบบ้านหลังนี้ผม ต่อเติมแบบบ้านหลังนี้นะครับ ผมบอกเลยใครที่ซื้อแบบบ้านตัวนี้ไปนะครับ ก็จะแถมนะครับ ต่อเติมหน้าบ้านนะครับ ทั้งรายการวัสดุอุปกรณ์แล้วก็แบบนะครับ หลังบ้านก็เช่นเดียวกันนะครับ ค่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ แบบบ้านนะครับ แถมไปเลยนะครับ ทั้งหมดก็มี 3 ชุด รายการวัสดุก็มี 3 ชุดเหมือนกันนะครับ ก็มีตัวบ้านหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับอ่ะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ แบบบ้านราคา 2,500 บาท ก็คือได้ทั้งแบบบ้านทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านก็โคตรคุ้มแล้วนะครับผมเนาะอ่ะ มาคุยกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศแจ่มใสนะครับ แดดนี่อย่างแรงนะครับ การทำเสานะครับ ก็มีทั้งหมดเสาทั้งหมด 6 ต้นนะครับ ใช้เหล็กกล่อง4คูณ4นิ้วนะครับ 1 เส้นยาว 6 เมตรเนาะ ความสูงนะครับ ความสูงก็จะอยู่ที่ 3.3 นะครับ แล้วก็อีก3เสานะเสาหน้านะครับ 3.3 เสาหลังก็3เมตรนะครับก็มีความสูงพอสมควรนะครับพอดีสวยพอดีงามนะครับผม ตอนนี้ก็ช่างเรานะครับได้ขุด footing นะครับก็คือขุดหลุมนะครับขนาดความกว้างนะครับ40 คูณ 40เนาะความลึก20 คูณ 20นะครับเราจะเทพื้นนะครับ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้มีหญ้ามีดินนะเราจะเทพื้นทั้งหมดนะครับเทคอนกรีตทั้งหมดแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับลายไม้นะครับ ลายไม้สีอ่อนๆนะครับ ในการปูกระเบื้องเนาะจะใช้กระเบื้องขนาด40 คูณ 40นะครับใช่ไหม40 คูณ 40ผมจำไม่ได้เนาะ น่าจะ30 คูณ 30นะครับ เราใช้กระเบื้อง ที่ ไม่ใหญ่นะครับนะ ก็ หลังจาก ตีผังเสร็จนะครับขุดหลุม ส่วนช่างเด่นนะครับช่างเด่นก็จะมาเตรียมเหล็กนะครับก็คือการทาสีกันสนิมนะครับสีกันสนิมนะครับมีให้เลือกอยู่2แบบนะครับหลักๆนะครับก็คือสี 2 in 1 ก็คือมีทั้งรองพื้นและก็สีทับหน้านะครับอยู่ใน ตัวเดียวกันนะครับก็ไม่ต้องทาสีรองพื้นกับอีกแบบหนึ่งคือทาสีรองพื้นเสร็จนะครับก็มาทาสีทับหน้าเป็นสีจริงนะครับอันนี้เราซื้อมานะครับเป็นการประหยัดเวลาเนาะก็คือจะเป็นสี 2 in 1 นะครับผม เหล็กนะครับมีทั้งเหล็กดำนะครับก็จะเป็นสีดำแล้วก็เหล็กกัลวาไนซ์นะครับเสาเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับจันทัน เป็นเหล็กดำนะครับแป ก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับแล้วก็เหล็กดำผสมกันนะครับส่วนเหล็กนิ้วคูณนิ้วนั้นจะเป็นกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับก็ไปเลือกใช้เอานะครับ เหล็กกัลวาไนซ์จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับถ้าเหล็กดำก็เรียกว่าอะไรก็จะถูกลงมานะครับ ตอนนี้คนนี้คือช่างบอยนะครับแนะนำช่างก่อนเนาะช่างบอยนะครับผมก็ทำการ ขุดตอหม้อนะครับอันนี้เป็นเสาฝั่งชิดตัวบ้านนะครับทำไมถึงต้องทำเสานะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับผมแนะนำนะอันนี้ผมแนะนำเนาะ การต่อเติมบ้านนะครับส่วนมากแล้วนะครับช่างที่ ทำง่ายก็คือจะฝากไว้กับผนังบ้านกับเสาบ้านตัวบ้านนะครับฝั่งที่ติดกับตัวบ้านเนาะ ส่วนฝั่งที่ไม่ติดก็จะเป็นเสานะครับอันนี้ผมแนะนำให้เป็นเสา แยกของใครของมันทั้งหมดนะครับ ผนังบ้านมันก็รับตัว คานกับบ้านอยู่แล้วนะครับก็ให้มันทำหน้าที่ของมันไปนะครับไม่ต้องเอาภาระไปใส่กับบ้านนะครับอันนี้ผมแนะนำเนาะ การต่อเติมก็มีเสาของมันนะครับเสาใครเสามันนะครับยาวภาระเอาไปผูกพันกันกับตัวบ้านนะครับเนาะ อันนี้ก็มีการขุดนะครับห่างนะครับ เจาะ หรือขุดออกจากตัวบ้านนั้น ห่างเท่าไหร่นะครับ โดยประมาณผมได้ลองวัดดูแล้วนะครับ อยู่ที่ 10-15 เซนนะครับ ประมาณนี้เนาะการวางเสาเนาะแต่พอตัวเสาจริงๆ ตอนวางจริงๆก็คือ 10 เซนนะครับผม 10 เซนเกือบชิดบัวนะครับ ก็เอาชิดเท่าที่จะชิดได้นะครับอันนี้เป็นช่างแกะนะครับคนที่ขุดหลุมเมื่อกี้เนาะอันนี้เป็นช่างบอย ก็จะมาทำการต่อเหล็กนะครับ ต่อเหล็กเสานะครับ4x4นะครับ หลังจากที่โพเดนนะครับได้ทาสีนะครับอันนี้เหล็กกันมาได้ 4x4 โพเดนต่อโพเดน ทาสีไม่ทันนะครับ ช่างบอยก็เอามาต่อก่อนแล้วค่อยเอาไปทาสีภายหลังนะครับผม อะไรที่ทำก่อนก็ทำนะครับ อะไรที่ทำไม่ทันก็ แล้วค่อยทำทีหลังนะครับ ที่เราทำได้เนาะก็ทำการต่อนะครับ เหล็กตัวนี้ผมซื้อมาทั้งหมด3เส้นนะครับ เหลือนิดหน่อยนะครับ เหล็กนะครับ ขนาดเหล็กที่จะใช้นะครับ มีอยู่ 4 ขนาดหลักๆเนาะ เหล็กเสานะครับ4นิ้วคูณ4นิ้ว เหล็ก จันทันนะครับ เหล็กจันทัน3นิ้วครึ่ง ให้3นิ้วคูณ1นิ้วครึ่งนะครับ สำหรับเหล็กคานหลักนะครับ ก็คือ4นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ เหล็กแปรนะครับ4นิ้วคูณ1นิ้ว ส่วนเหล็กระแนงเหล็กระเบียงนะครับ1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ ผมพูดไปตอนนี้ทุกคนอาจจะยัง ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยว เราดูไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวก็พอมันใกล้ EP ที่จะเสร็จนะครับ น่าจะมีสักประมาณ 9-10 EP นะครับ แต่ละขั้นตอนเนาะ นี่เป็นเหล็กที่เราสั่งซื้อกองเอามากองไว้นะครับ มีปูนนะครับ ปูนมีกระเบื้องซื้อเตรียมมาครบแล้วนะครับ สีนะครับ สีก็เตรียม อันนี้ช่างเด่นนั้นได้ทาเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตานะครับ ทาเสร็จแล้วส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่ช่างเราเข้ามานะครับ สั่งทรายนะครับทรายสั่งมาก่อน1คิวนะครับ สั่งมา1คิวเพื่อเทฐาน footing ปูกระเบื้องนะครับ งานเก็บงานนะครับ อันนี้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ เห็นทุกคนจะสังเกตว่ามีเหล็กข้ออ้อย1เส้นนะครับ อันนี้เอาไว้ยึดกำแพงนะครับ เพื่อไม่ให้ กำแพงเรานะครับ นั้นพังลงไปนะครับผม ตอนนี้ก็ ช่างเรานะครับ ก็ทำงานผสมปูนก็คือจะเทลีนนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนเทลีนก่อนนะครับ เทลีนเพื่อปรับระดับนะครับ ช่างก็จะตอกหลักนะครับ เพื่อปรับระดับทั้งหมดเสาทั้งหมดนะครับ มี6ต้นนะครับ6ต้นเนาะอันนี้ได้ทำการขุดหลุมแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการเคลียร์ครับนี่ครับ หลักนะครับ นี่คือหลักระดับนะครับ ทำไมต้องมีหลักระดับนะครับ ถ้าเราไม่มี เขาเรียกว่าทำเครื่องหมายไว้เวลาเราเทปูนลงไปนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราควรเทปูนเทลีนนะครับอันนี้คือจะเทลีนนั้นหนาเท่าไหร่นะครับ จับระดับทุกต้นให้มันเท่ากันเวลาเราตั้งเสาเราจะทำงานง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ ช่างเด่นมาแล้วครับช่างปูนของเราเนาะก็ทำการกวนปูนนะครับผสมปูนนะครับให้ได้ตามสูตรนะครับสูตรนั้นดูมาจากไหนนะครับดูจากข้างกระสอบเลยนะครับผม หินเท่าไหร่ทรายเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากแล้วก็3 ต่อ 2 ต่อ 1นะครับผมใช้สูตรนี้นะครับ งานเทนะครับ ส่วนงานฉาบก็อีกสูตรหนึ่งนะครับงานกออีกสูตรหนึ่งนะครับผมงานกอก็จะไม่มีหินเนาะ งานฉาบก็จะมีเทคนิคนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็น งานฉาบนี้เละนะครับผมลองสังเกตบ้านผมเนาะก็จะเรียบเนียนนะครับผม โดยที่ไม่ได้ skim coat นะครับ อันนี้ก็ทำการเทนะครับ การเทนะครับถ้าใครมีเหรียญนะครับความมีความเชื่อเนาะก็ใส่เหรียญลงไปนะครับเหรียญเงินเหรียญทองครับเหรียญทองแดงอะไรก็ใส่ไปนะครับนี่ช่างเด่นก็กำลังปรับระดับงานเทดินเนาะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับการขึงเชือกเอ็นนะครับอันนี้เป็น เรียกว่างาน ขึง ปรับนะครับเพื่อให้มันตรงเนาะ เชือกเอ็นก็ยังมีอยู่เพื่อที่เราจะตั้งเสานะครับ อันนี้ก็ได้เทนะครับก็มีเททั้งหมดนะครับ6ต้นเนาะนี่ครับ ทุกหลุมทุกเสานะครับก็จะมีหลักระดับนะครับทุกคน พี่ FC นะครับดูเนาะ ก็ค่อยๆเทนะครับผม ความหนาในการเทดินนะครับ 2-3 เซนนะครับอยู่ประมาณนี้เอาปูนอะไรก็ได้นะครับมาเทเนาะการเทดินคือการปูปรับระดับนะครับส่วนการเทจริงนะครับพอตั้งเสาเสร็จครับ เราก็จะเท กบอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะเทพื้นนะครับก็ เสากับพื้นจะเป็นแผ่นเดียวกันนะครับอันนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับฐานแผ่นะครับฐานแผ่ก็จะมีความกว้าง เสาต่อเสานะครับระยะเสาหนึ่งเสาหนึ่งความกว้างเนาะ3 เมตรแต่เราเทจน ชิดนะครับรั้วนะครับก็จะเป็น4 เมตรนะครับคูณ 8.5 นะครับถึงตัวบ้านถ้าไม่ถึงตัวบ้านก็คือ11 เมตรนะครับ โดยกลมๆนะครับพื้นที่ในการเทคอนกรีต4คูณ11 เมตรนะครับ กี่ตารางเมตรนั้น ก็จะเป็น44 ตารางเมตรนะครับสำหรับปูกระเบื้องนะครับก็เราปูแค่3 เมตรคูณ 8.5 เนาะ3 เมตรคูณ 8.5 นะครับก็จะประมาณ25 26 ตารางเมตรนะครับในการที่เราจะไปซื้อกระเบื้องนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเทแล้ว ปัญหาและอุปสรรคนะครับผมบอกเลยนะครับมีนะครับมีให้เห็นนะเดี๋ยวเราจะ เอาให้ดูเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้เป็นปัญหา ใหญ่หลวงเลยครับ <laughs> อันนี้เนาะ นี่ก็คือการเทดินเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็ ทั้งหมด6หลุมนะครับ6หลุม ตัวนี้ก็ ต้องเจาะนะครับต้องสกัดนะครับ ใช้สว่านใช้ค้อนทุบนะครับค้อนขีดรอบบ้านแล้วเนาะ สำหรับปัญหาของเรานะครับ <laughs> นี่ครับ ฝนตกครับตอนที่กำลังช่วงทำนะครับช่วงทาสีนะครับฝนก็ดันตกนะครับแล้วก็ ตกแรงด้วยนะครับ ตกประมาณสัก30 นาทีนะครับผมก็ได้ถ่าย ปัญหาแล้วก็อุปสรรคให้พี่ๆ FC นั้นทุกคนได้ดูนะครับก็ตกลิ้นนะครับตกค่อนข้างแรงนะครับอันนี้ ก็เริ่มซาซาลงแล้วนะครับ ต้นไม้ของเราก็ได้รับน้ำชุ่มฉ่ำเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าที่เรา กำลังจะเทดินนั้น มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมีการวิดน้ำนะครับต้องวิดน้ำออกจากบ่อ footing ที่เรานั้นได้ขุดไว้นะครับ นี่ครับชาวบ้านเราก็ได้ไปเอาวัวนะครับที่เอาไปเลี้ยงเนาะก็เอากลับเข้า คอกเข้าบ้านไม่ทันนะครับเนาะ ตกรุนแรงจริงๆครับแต่ตกแดดออกนะครับ อันนี้น้องแบงค์นะครับ นอนอยู่ในบ้านเนาะนอนดูทีวีนะครับผม นี่ครับ ในช่วงที่มันกำลังตกนะครับช่างทำอะไรไม่ได้นะครับรอนะครับอันนี้เป็นการก่อนที่จะเทเนาะ เพราะตอนก่อนที่จะเทเราก็ต้องมีการวิดน้ำออกนะครับไม่งั้นไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงๆบอกเลย เทไปไม่ได้นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ก็ อยากให้พี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ได้ติดตามเนาะรอดูว่ามันจะออกมา ได้สวยขนาดไหน ว่าจะถูกใจพี่ๆทุกคนขนาดไหนนะครับว่าที่เราออกแบบไว้เนาะ นี่ครับตกนะครับข้างหลังเป็นทุ่งนาครับผม นี่เป็นรั้วนะครับ นี่ครับนี่ก็ มีการปรับระดับนะครับขุดดินมาปรับระดับฝนตกก็ต้องหยุดนะครับวันนี้ก็ต้องหยุดนะครับ เพราะว่าฝนตก นี่ เดี๋ยวพี่ๆรอดู EP ต่อไปนะครับวันนี้วันแรกเนาะวันนี้วันแรกก็ทำได้เท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา อัปเดตหน้างานต่อนะครับว่า มันจะเป็นไปยังไงอันนี้ช่างบอยนะครับก็วิดน้ำออกนะครับเพราะว่าเราจะเทเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมรอติดตาม EP ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลงใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ